ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกครั้งครับกับช่อง เกษตรทุนน้อยนะครับผม มื้อนี้ก็ พามาชมสวนคือเก่าแล้วครับกับที่ได้ กล่าวไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าสิพามา แต่งยอดนะครับจาก การที่โดนหนอนเจาะใบละ จากการที่เขาแคะแกนจาก การออกดอกทั้งทีนะครับ จาก กิ่งแขนงนะครับ ให้กลายเป็นกิ่งหลักนะครับ ว่าเขาเห็ดกันจังใด นะครับเนาะ นะครับส่วนผมก็ กำลังออกดอกครับสวย นะครับ ส่วนนี้เป็นเสียบต่อนะครับ ผมว่า สิพาไปแต่งส่วนเพาะเมล็ดก่อนนะครับ ที่ผมได้ถางหญ้าแล้ว ส่วนเสียบต่อกันนี่ครับ กำลังสิฟื้นครับ ใบกำลังสิ ดีขึ้นนะครับเนาะ ตามลำดับนะครับ ก็ยังไม่ได้ถากหญ้าพรวนดินนะครับทั้งนี้นะครับ นี่ครับ ใบก็กำลังสวยขึ้นนะครับ นั่นเป็นมันสำปะหลังครับ <laughs> ปลูก หมุนเวียนนะครับในไหนาเขา นี่ครับ ทั้งสี่นะครับ เท้าปล่อยไปทั้งสี่ นะครับกิ่งเขาสิผสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ สังเกตนี่ครับ นี่บอกเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับให้เขาส่งกันไป กิ่งนี้อย่างเดียวนะครับนี่ครับ นี่นะครับเห็นว่ายากครับ เบื้องกิ่งที่ผมเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ เขาจะกลายเป็นยอดเดียวทั้งที่ครับแล้วเขาจะสมบูรณ์ นี่นะครับ นี่ครับหนีบตานี่ออกเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ เขาจะกลายเป็นกิ่งเดียวที่นี่นะครับ แล้วความสมบูรณ์เขา สิดีนะครับเพราะว่าถ้าเขาปล่อยเป็นกิ่งแขนงนะครับ นะครับยอดกิ่งหลักเขา อ่าสีบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับเนี่ยเพราะว่ากิ่งเขายังน้อยนะครับให้ หาฝ้ายเขาแตกแบบนี้ นะครับกิ่งเขาที่บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับผมก็ใส่วิธีการแต่งแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับหนีบตาเขาออกเนี่ยครับ ให้เขากลายเป็นกิ่งเดียวทั้งที่นะครับ เขาจะได้สมบูรณ์นะครับ ครับ มาเบิ่งส้น หัวเมล็ดนะครับซุ่มที่ อายุครบหนึ่งปีแล้วนะครับ ครับ หลังจากที่เขาหลุดออกจากหน้าหนาวมานะครับ ครับ ผมก็โน้มยอดลงครับ เพื่อทำเป็นแนวอุโมงค์นะครับแล้วก็ถางหญ้านะครับ มื้อนี้ก็เติม จุลินทรีย์ไปนะครับ ที่ผม หมักไว้กับขี้งัวนะครับตากแห้งไว้นะครับ เพื่อเร่งนะครับให้ขี้งัวเฮา พร้อมที่จะใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับเรามาหดน้ำนะครับ เราก็เติมลงไปนะครับจุลินทรีย์เขาถือความชื้นเขาก็จะได้เพาะโตขึ้นมานะครับ บำรุงหากนะครับผมห้อยรอบบริเวณปลายหากเขานะครับ นะครับ ผมจะให้น้ำไปเมื่อเช้าครับให้น้ำ ทั้งพื้นนะครับให้เขาซึมของล่างนะครับ ส่วนที่มันเข้มก็ให้มันระเหยขึ้นมองโน่นนี่นะครับ เพราะว่าดินผมมันค่อนข้างที่ ออกไปทาง กรดน้อยๆนะครับเนาะ ก็ให้ทางใบพร้อมนะครับน้ำนะเพราะ แดดทางบ้านผมมันร้อนนะครับอากาศบ่ค่อยมีความชื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสีดาครับพรวนดินเข้ามาแล้วนะครับหลังจากที่เราให้ปุ๋ยไป นะครับเวลาผมให้ปุ๋ยนะครับผมให้ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมสิบ่ให้ชิดต้นนะครับหรือบ่ให้ไว้ในหลุมน้ำนะครับผมจะให้ไว้โดยรอบขอบก่อนนะครับนี่ ร่องรอยของเขานะครับ ให้โดยรอบขอบ หลุมก่อนนะครับ เพื่อให้เขาละลายก่อนนะครับผมก็ให้น้ำให้ยังนะครับ ประมาณสองรอบครับปุ๋ยเขาก็เริ่มละลายแล้วผมยังค่อยพรวนดิน กลบเข้ามานั่นสินะครับ วิธีการแบบนี้มันที่ ดีกับต้นไม้เขาครับ ต้นไม้เขาที่บ่ใหม่บ่ลวกจากปุ๋ยนะครับ แล้วก็เป็นการตากดินปรับปรุงดิน นะครับไปในตู้นะครับ พอปุ๋ยเริ่มละลายเขาก็พรวนดินกลับมาครับเนี่ยครับ ครบ ต้นไม้เฮานะครับปรากฏว่าก็ดีครับ สีดาก็กำลังติดหน่วยนะครับเนาะ นะ กระท่อมก็กำลังติดฟื้นนะครับ นะครับไล่โน้มกิ่งลงมา พอผมเติมจุลินทรีย์แบบนี้แล้วผมก็สิพรวนดินกบเข้าไปนะครับ ให้คือฟังแรกนะครับพรวนดินกบเข้าไปนะครับเพื่อกบจุลินทรีย์พวกนี้นะครับแล้วก็เป็นการล่อฮากให้เขา แตกออกมาใหม่นะครับแทงหากใหม่นะครับ นี่เป็นสีดาครับอันนี้เป็นเซลมี่นะครับ ก็ติดหน่วยเป็นหน่วยแล้วนะครับ วันนี้ผมสิพามา แต่งยอดครับ นี่นะครับหันเขาแตกเป็นกิ่งแขนง สองกิ่งแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับกิ่งเขายังน้อยอยู่ครับ หันเขาแตกสองกิ่งที่กิ่งเขาอาจติดบ่สมบูรณ์ได้นะครับ นี่ครับผมสิ แต่งให้เขาเป็นกิ่งเดียวนะครับให้กลายเป็นกิ่ง หลักคือเก่านะครับ แบบนี้ครับ ตัดออกเลยนะครับ นี่ครับ เพราะเนื้อเขาดีนะครับ เขาจะกลายเป็นกิ่งเดียว กิ่งหลักคือเก่านะครับ นี่ครับมาเบิ่งแผลที่ผมแต่งแล้วนะครับนี่ครับ ผมเลือกยอดใดไว้นะครับผมเลือกยอดล่างไว้นะครับ เพราะว่าผมเป็นการเล็งยืดนะครับ ยอดอ่า ล่างเนี่ยเขาจะยืดไว้กว่ายอดบนนะครับ เขาก็ เลือกเอายอดล่างไว้นะครับนี่ นะครับ ผมก็จะตัด ตาบนออกนี่นะครับ นะครับให้เหลือ ตาล่างไว้ที่ไว้นะครับ นะครับ นี่ครับแผลที่ผมแต่งแล้วนะครับ เนี่ย เขาจะสมบูรณ์ขึ้นนะครับยอดจะบ่น้อยบ่แก่นนะครับ เพราะว่ากิ่งเขายังน้อยอยู่ครับถ้าเขา อ่าปล่อยเขาเป็นกิ่งแขนงสองอัน มันจะบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ รอยเขาใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับเขาจึงค่อยปล่อยนะครับ นี่ครับ วิธีการว่า <laughs> ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับแค่ หนีบตาเขาออกนะครับ นี่นะครับ พอเขาสมบูรณ์แล้วเขาจึงค่อยปล่อยนะครับ เขาแตกให้เขาใหม่อยู่แล้วนะครับเขาจึงค่อยปล่อยใหม่ นะครับ เนี่ยครับผมพามาเบิ่งกิ่งที่ผมแต่งแล้วแผลเนี่ยครับ พอแผลเขาเริ่มดีเนี่ยกิ่งเขาจะสมบูรณ์ขึ้น นะครับยอดแล้วก็สิกลายเป็นยอดเดียว นะครับเขาจะสมบูรณ์ขึ้น นะครับหมดปัญหาแค่แก่นเนี่ยอย่างที่ครับ หันเขาปล่อยเขาเป็นสองยอดนะเนี่ยครับ เบื้องขนาดของยอดนะครับมันติดน้อยติดเล็กลงนะครับพอกิ่งเขายังไม่ทันไง ถ้าเทียบกับกิ่งนี่ครับเห็นไหมครับยอดเขาสีดีกว่านะครับเขาก็ตัดออก ผมสีเลือกยอดที่ค่อนเอียงลงไปข้างล่างนะครับยอดนั้นสีใหญ่ไวและสมบูรณ์กว่า และยืดไวกว่านะครับพอผมต้องการส่งนะครับผมให้เขายืดไปไว นะครับเนี่ยผมก็หนีบออกเลยครับ นี่ครับแค่นี้ครับไม่ได้ยุ่งยากเลย นะครับ กิ่งข้างล่างมันหลายโพดเขาก็เอาออกครับ นี่ครับเลงเขาสมบูรณ์ นะครับกิ่งพวกนี้ว่าต้องกังวลครับเนี่ยตั้งแต่ เดี๋ยวกิ่งหลักเขาสมบูรณ์นะครับเนี่ย เดี๋ยวเขาก็แตกให้เขาใหม่นะครับว่าต้อง อ่าเสียดายยังนะครับเพราะว่าเขาให้เขาสมบูรณ์ก่อน นะครับนี่ครับวิธีการ นี่ครับเอา นี่บอกเลยครับ นี่ครับเขาก็จะกลายเป็นกิ่ง เดียวคือเก่านะครับเนาะ ประโยชน์ของเขาก็คือต้นไม้สิฟื้นตัวได้เร็วนะครับ กิ่งสิสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แล้วเขาก็สิยืดสิใหญ่ นะครับสมบูรณ์ให้เขาได้เร็วขึ้นนะครับ อย่างที่ครับ กิ่งมันนี่ก็เอาออกก่อนนะครับ ให้เขาฟื้นตัวก่อนนะครับ หนีบออกเลยครับ นะครับหนีบตาเขาออกความนี่ครับ ถามว่าเสียหายบ่เสียหายนะครับ เดี๋ยวแผลเขาหายเขานั่นเดี๋ยวเขาหายเขาขึ้นเรานะครับ แต่ตอนนี้กระท่อมเขา กำลังจะฟื้นตัวนะครับให้เขาฟื้นตัวซะก่อนนะครับ อย่างนี้ครับยอดเขาก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นนี่ มาครับ ผมจะพาไปเบิ่ง อ่าต้นที่เขา แต่งแผลเขานะครับเนี่ย นี่คือต้นที่หายแล้วนะครับ เขาอ้วนขึ้นมาดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นที่ เขาแต่งไว้นะครับ อ่าเมื่อวานนี่ผมแต่งรอบสองไปนะครับ นี่ครับ แผลเขาจะเริ่มอ้นดีขึ้นมานะครับ ต้นก็เริ่มสีเปลี่ยนไปนะครับเนี่ย เขาส่งน้ำเลี้ยงน้ำหยังได้นะครับ เขาก็สี สมบูรณ์ขึ้นมาให้เฮานะครับการให้ยอดให้หยัง จังซี่ครับยอดเขาก็สิดีขึ้น นะครับเขาจะค่อยๆ อ้นค่อยดีขึ้นมาครับ เหมือนกับเฮาถ้าเฮาบีบสายยางนะครับ น้ำก็ไหลบ่สะดวก นะครับอันนี้เฮาก็ถือว่าเป็นการคายสายยาง นะครับเนาะแกะออกจังซี่ให้เขาส่งน้ำเลี้ยง ได้สะดวกนะครับเพราะว่าหันเขาตี เก็ดตี บาดแผลเขาบ่ได้เนี่ยเขาเนื้อเขาจะบ่หุ่มนะครับเขาจะบ่อ้นขึ้นมา เขาก็แกะออกให้เขานะครับอันนี้ผมแกะรอบสองไปเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง อีกต้นหนึ่งนะครับ ครับ นี่นี่ครับ เห็นนะครับ เดี๋ยวพอเขาเริ่มแห้ง พอเขาเริ่มแห้งอีกเขาก็แกะอีกนะครับ เดี๋ยวสิเห็นว่า แผลเขาจะเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะครับเห็นไหมครับ นะแผลเขาจะดีขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ก็แกะดูปานไหนครับเขาอ้นขึ้นมาเสมอกันเขาก็เศร้า นะครับอาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งเทียหนึ่งก็ได้หรือสองอาทิตย์ก็ได้นะครับ มาตีเกล็ดออกให้เขานะครับเนี่ย ครับ เนี่ยที่เห็นว่าเขาที่แผลเขาดีขึ้นมานะ เนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับนะครับ เนื้อเขาที่ดีอ้วนขึ้นมาที่ครับเขียวเนี่ย ครับ เขาก็สิส่งน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยง ได้สะดวกนะครับ เมื่อเขาแผลเขาหาย เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเขาอ้วนขึ้นมาเสมอกันเขาว่า หายห่วงแล้วครับบาดนี้ <laughs> ก็เรียนหานะครับ การรักษาแผลเขานะครับ นะครับที่สังเกตว่าเนื้อเขา ที่ค่อยๆอ้นค่อยดีขึ้นมากที่ครับ นะครับเนาะ นี่ แต่ง ยอดนะครับ นี่บอกเลยครับนี่ นี่ครับ ถ้าเขาปล่อยไปอย่างเถอะกิ่งเขายังน้อยอยู่นะครับ เขาแตกเป็นสองกิ่งนะ กิ่งเขาที่บ่ค่อยสมบูรณ์ครับ ครับเขาตัดออกเลยนะครับตัดออกก่อนเลย นะครับ ผมสิเหลือกิ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ การยืดการใหญ่เขาถือไวกว่ากิ่งที่ตั้งขึ้นข้างบนนะครับ นี่เขาตัดออกเลย นี่ครับ หนีบตาเขาออกพร้อมนะครับ นี่ครับ เขาก็จะกลายเป็นกิ่งเดียว นะครับ เนี่ยเทียบกับ กิ่ง <coughs> ที่เขาเป็นกิ่งเดียวครับเห็นว่า ความสมบูรณ์ของยอดที่ต่างกันเลยนะครับ กิ่งกันสี่นะครับการแต่งกิ่งห่อก่อนเลย นี่นะครับ กิ่งที่สั้นขึ้นบนนะครับเขาถึงใหญ่ซ่ากว่ากิ่งที่นอนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ยากครับเนี่ยหนีบอกเลยครับเนี่ย บ้องย่านเขาเป็นอย่างครับเขาว่าเป็นอย่างเดี๋ยวเขาก็สมาน นะครับนี่ครับกิ่งเขาจะได้สมบูรณ์ นะครับพันเขาเป็นกิ่งเดียวที่เขาจะสมบูรณ์นะครับ โอ้นี่ครับ หนีบอกเลยครับ นี่ครับ ให้เขาสมบูรณ์ซะก่อนนะครับเขาจึงค่อย เลี้ยงเป็นกิ่งไม้นะครับ นี่ครับถ้าปล่อยไว้เขาก็แก่นครับ ต่างคนต่างแก่น นะครับ นะครับ นี่บอกเลยครับ นี่เขากลายเป็นกิ่งเดียวนะครับ เนี่ยกิ่งกันเถอะ ถ้าเขาปล่อยไว้ครับ เอาไปมาผ้าอื่นผ้ากิ่งอื่นแก่นไปน้ำนะครับเอาออกก่อนนะครับ ให้เขาสมบูรณ์ซะก่อนนี่ สินะครับ มีตาเขาออกพร้อมนะครับ นี่กิ่งต่ำก็กิ่งแขนงเขาก็จะเฝ้าครับเอาออกก่อน นะครับ นี่ครับเป็นไม่ยากครับ นี่ครับ นี่ครับเขาจะกลายเป็นกิ่งเดียวนี่ นะครับเขาจะได้สมบูรณ์นะครับ กิ่งไหนมันแก่นมันหยังน้อยจังสิ เขาเอาออกก่อนครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นี่บอกเลยครับ เขากลายเป็น กิ่งเดียวคือเก่าก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับกิ่งที่เขาเป็นกิ่งเดียวแล้ว เขาจะสมบูรณ์นะครับ กิ่งที่เขาก็จะเฝ้าครับ หรือถ้าเอานะครับ นับตาขึ้นมาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับเริ่มเอาในตาที่หกขึ้นไปครับขอตาที่หกขึ้นไป นะครับตาพวกนี้จะเฝ้าเอาครับ นะครับกิ่งอะ กิ่งแขนงนะครับถ้าต่ำก็ขอตาที่หกจะเฝ้าเอานะครับ เอาไว้ถ้าขอเขานะครับย่ำเขาที่แขะที่แก่นนะครับ นะครับมันสิช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับ จังผมเคยลงคลิปไปนะครับ ครับ ต้นไม้ก็เริ่ม ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับให้น้ำนะครับ เติมจุลินทรีย์ให้ปุ๋ยนะครับ นะครับแล้วก็ให้น้ำทั้งใบนะครับเนี่ยครับ หลังจากที่เราแต่งใบออกนะครับจากการแคะแก่นจากหนอนนะครับ เขาก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ กิ่งเขาสิเริ่มสมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จังผมถอดผมไว้นับขึ้นมาครับ นี่ครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกนะครับถ้าที่เอาเอาขอตาที่หกนะครับ ถ้ามันต่ำเสียเอาออกก่อนครับ นี่ครับออกก่อนนะครับ นะครับอย่าฝ่าเอานะครับ นี่ครับ กิ่งเขาจะได้สมบูรณ์นะครับ ใบเขาก็สมบูรณ์ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ เริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ย เอาแต่งให้เขาเป็นกิ่งเดียวนะครับนี่ ใบเขาก็สมบูรณ์ขึ้นนะครับ นะครับมันหนาเขาก็ออกแน่ นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับขอบอกขอบใจขอบคุณนะครับ พี พี เอ อาร์ นะครับที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะครับ อ่าให้เป็นกำลังใจ ที่ดีเสมอมานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ ช่อง เกษตรทุนน้อยครับ เอาไว้คลิปหน้าครับเฮาสิพากัน ไปเบิ้งพุ่นครับส้น เสียบต่อครับ หลังจากที่เขาออกดอกนะครับเฮา ดูแล ให้เขาฟื้นตัวกลับมาแบบใดนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ